มีช่องว่างเลย โอ้ไม่ได้ช่วยกินไก่ใช้ไก่ ไก่วันนี้ ผมเนี่ยจะกูเตะกูหมดเลยถ้าวันจันทร์
อาจารย์คะมีเหรียญของโค้ชด้วยค่ะ
ใส่เลยนะ เดีย ไม่สลับกัน
เอาละฮะก็ผมอยู่กับทางด้านของน้องๆนะครับหนูๆของโรงเรียนวัดบึง ไม่ใช่นะวัดมะพร้าวเตี้ยนะแหมจะบึงเลยนะฮะ <laughs> ให้ใหม่ดีกว่าครับตอนนี้ผมอยู่กับนะครับ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนนั่งลง
ชนะเลิศอันดับ2นะครับก็คือทีมโรงเรียน
วัดมะพร้าวเตี้ย
ไหนคนไหนเป็นดาวซัลโวของโรงเรียน คนไหนครับแนะนำตัวครับแนะนำตัวผมมีนอนด้วยนะแนะนำตัวลูก ครับผมนะฮะยิงกี่ประตูลูก
9
9 ประตูเลยอยากให้น้องคนไหนเป็นตัวแทนว่ารู้สึกยังไงกับโครงการฟุตซอลเยาวชนบางจากลูก คนไหน มาแนะนำ ครับอยากจะขอบคุณอะไรหรือว่าพูดอะไรกับโครงการนี้ครับ มีไหม ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจเลยถือว่ามา4ทีมในรอบสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแล้วอยู่ไกลอยู่ที่ฝั่งไหนลูก
หน้าย่อลง
อยู่ภาษีเจริญนะครับแต่นี่มาแข่งที่เขตบางนานะต้องบอกกันว่านี่เป็นทีมที่เดินทางมาไกลทีมหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่าปีหน้าครับน้องของครับโรงเรียนวัดมะพร้าวเตี้ยเนี่ยก็จะกลับเข้ามานะครับ ว่าปีหน้าต้องมาเอาถ้วยแล้วนะครับท่านผอ.บอกว่าปีหน้าเนี่ยเอาที่3ไม่ได้แล้วเอาถ้วยกลับโรงเรียนเลยนะฮะก็เดี๋ยวดูผลงานของน้องครับว่าปีหน้าจะมีใครมาแข่งฟุตซอลเยาวชนบางจากครั้งที่3นะครับก็ขอเสียงโรงเรียนเลยครับ โอ้โหนะฮะโอเค
สัมภาษณ์พอสัมภาษณ์พอนี่
นะฮะก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่เบื้องหลังนะครับ
ย่อลง ย่อลง
เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนวัดมะพร้าวเตี้ยนะครับก็คือท่านผอ.นะครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผมครับ
ย่อลง ย่อลง ย่อลงนั่งลง
ครับผมสิทธิโชคสิทธิเกียรติครับ
นั่งลงไหม
ครับผมนะครับ
ผู้อำนวยการวัดมะพร้าวเตี้ยสังกัดสำนักงานเขตภาษีเจริญ
ครับผมนะฮะ
นะครับก็ยินดีและดีใจที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมของบางจากครั้งนี้
ครับผม
และขอชื่นชมนะครับที่บางจากจัดกิจกรรมเพื่อสังคม
ครับผม
นะครับเพื่อเยาวชน
ครับ
นะผมถึงแม้จะอยู่ไกลนะครับก็สนับสนุนให้เด็กๆเนี่ยมาได้ร่วมกันแข่งขัน
ครับ
เพราะผมถือว่าเยาวชนของชาติเนี่ยถ้าได้เล่นกีฬาแล้วนี่มันจะมีอะไรต่ออะไรที่เป็นผลดีกับตัวเขาในอนาคต ครับผมก็ต้องขอขอบคุณโครงการบางจากนะฮะเยี่ยมครับเยี่ยมครับพวกเราช่วยยกมือให้หน่อย
นี่ฮะ
1 2 3
ก็เดี๋ยว
ดังๆเย่ดังๆหนึ่ง
ไปด้วยภาพนี้นะครับ1 2 3ครับผมเดี๋ยวให้
พี่ลองดูพี่ลองดู
โอเค